สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับDSP นะครับ dbx Driverack 260 นะครับ วันนี้นะครับก็มีเข้ามาใหม่นะครับซึ่งเป็นรุ่น 260 แล้วก็จะมีท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับในช่วงปี 67 หรือปลายปี 66เนี่ยคือมันจะขาดมันจะหายไปช่วงหนึ่งนะครับพอดีผมเข้าไปเบิกของมานะครับแล้วก็ dealer ได้เบิกมาก็มาเบิกมาได้มาจำนวนไม่เยอะนะครับอยู่ประมาณ12 เครื่อง 12 เครื่องได้มาประมาณ 12 เครื่องหรือ 15 เครื่องเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ อยู่ประมาณนี้ซึ่งผมก็ได้เอามาติดร้านนะครับเบิกมาติดร้านไว้เหมือนกันนะครับ ก็มาทำรีวิวนะครับแล้วก็จะได้ทดสอบเสียงแล้วก็จะส่ง ให้ dealer ดูด้วยนะครับว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับซึ่งผมก็ได้ทดสอบคร่าวๆไปแล้วนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้เปิดฝานะครับเปิดฝาเครื่องนะครับเพื่อเช็คดูอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับแล้วก็ ส่วนตัวผมก็ หลังจากที่ test อุปกรณ์นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มา test ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ว่าในระบบคอมพิวเตอร์การตั้งค่าเป็นยังไงรวดเร็วทันใจดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ตั้งค่าอะไรเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็ลองทดสอบฟังเสียงแล้วก็ test มาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเป็นรุ่นที่เคยเอามาจัดจำหน่ายนะครับเป็นรุ่นที่คุณภาพสูงนะครับก็เดี๋ยวให้มาดูนะครับเดี๋ยวผมให้มาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแจ็ค VGA นะครับคล้ายๆกับ VGA ชื่อมันน่าจะเป็น RS 3 RS 23 232 หรือ 233 อะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ลืมแล้วนะครับก็มีแผ่น driver นะครับตัวนี้ก็ จะเป็นแผ่น CD แบบสกรีนนะครับ แล้วก็แผ่น User Manual นะครับเป็น ขนาดประมาณ A4 นะครับ ก็มีหลายแผ่นอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของแถมที่มาในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ชุดแบบนี้นะครับซึ่งพวกนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับในส่วนของ User Manual นะครับสามารถโหลดได้ที่ เว็บ dbx Pro นะครับ นี่นะครับเว็บ dbx Pro นะครับสามารถเข้าไปโหลดได้นะครับ ก็ถ้าใคร จะอ่านนะครับส่วนมากมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับถ้าใครมีเวลาก็ไปศึกษาดูนะครับ มาดูที่หน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องก็ หน้าจอมันก็คมดีนะครับแต่ว่าในกล้องนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันเป็นแสงมันจ้าเลยเกินนะครับ ในส่วนของโลโก้ก็ปั๊มคมนะครับทั้งตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีขาวนะครับลูกบิดไดออทำงานปกตินะครับ โอเค ปุ่มพวกนี้ปกติใช้ได้นะครับ ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มมิว ใช้ได้นะครับ ตัวหนังสือก็คมนะครับ ไม่เบลอนะครับ ก็คือคมหมดเลย ทั้งฝั่งตัวนี้ต่อให้เป็นตัวเล็กๆนะครับ ก็คมนะครับ อ่านชัดนะครับ ตัวเลขตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆ คมนะครับ ด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ ที่จะเปิดฝาเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ส่วนน็อตด้านข้างก็จะเป็นน็อตแบบแฉกนะครับ ผมแกะไปแล้วนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นปลั๊กไฟ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องเชื่อมต่อการตั้งค่านะครับ RS 232 นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ช่องสายแลนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่สายแลนเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ช่องสายแลนที่จะเอาไปทำโซนนะครับ โซนก็คือแยกโซนนะครับ มีสติกเกอร์สีทองติดมาให้นะครับ ในส่วนของแจ็คนะครับก็จะเป็นแจ็ค ของ Neutrik นะครับ Neutrik แต่ว่าไม่น่าจะใช่ของ Neutrik แต่แท้นะครับ แต่ว่าเขาปั๊ม Neutrik นะครับ ข้างในรูก็จะมีคำว่า Neutrik นะครับ ตรงนี้ ตรงที่เป็นทางด้านตัวเมียก็จะมีปั๊ม Neutrik นูนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวหนังสือชัดนะครับน็อตก็คือโค้งมนอย่างดีนะครับ ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ก็คือ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ใช้คุณภาพ วัสดุที่สูงนะครับ มาดูในส่วนที่ของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นปริ้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับ หนามากเลยนะครับ ในส่วนใครนะครับที่อยากรู้ว่าของแท้มันเป็นยังไงของแท้มันจะมีคำว่า DBX by Harman จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับในแผ่นสกรีนนะครับ จะสกรีนสีขาวคำว่า DBX by Harman นะครับ ประมาณนี้นะครับ by Harman แบบไหนเอ่ยนะ นี่ครับจะเขียนคำว่าประมาณนี้นะครับ DBX by Harman แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะสกรีนไว้ประมาณแถวนี้ ไม่แถวนี้ก็แถวนี้นะครับ สกรีนลงในแผ่นปริ้นนะครับ ถ้าเป็นของ จริงนะครับ ของแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผ่นปริ้นก็จะสีเขียวนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ทำมากี่ชั้นนะครับ เคลือบมากี่ชั้นนะครับ แต่ว่ามันจะหนาอยู่นะครับ มันหนานะครับ ในส่วนของ ผู้ที่ มีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็จะรู้ว่าแผ่นปริ้น ความหนาความบางมันแปลว่าอะไรนะครับ ความหนาบางช่วยกันความชื้นแบบไหนนะครับ มีความเสถียรภาพแบบไหนนะครับ แล้วก็การนำสัญญาณแบบไหนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะ มีความรู้นะครับ พอดูแล้วก็จะดูออกนะครับ ว่า สินค้าเป็นคุณภาพเกรดประมาณไหนนะครับ ขนาดผมดูผมยังชอบเลยนะครับ แล้วพอผมเดินเอาออกไปใส่แดดนะครับ เดินไปดูกลางแดดก็ชัดนะครับ ดู อันนี้ก็จะเป็นกล้อง DSLR นะครับถ่ายจากกล้อง DSLR นะครับCanon นะครับ 80D นะครับประมาณนี้นะครับ อ๋อสวยนะครับผมก็จะเปลี่ยนนะครับส่วนผมก็ยังใช้อยู่นะครับที่อยู่ในแหลกผมก็ยังใช้รุ่น 260 อยู่นะครับผมจะแกะขายหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ยัง มันก็ยังชอบอยู่เนาะผมก็ยังชอบอยู่คือการตั้งค่ามันเร็วทันใจดีนะครับเวลาตั้งค่านะครับเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรพวกนี้มัน ปื๊ดป๊าดดีนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผมก็เลยชอบนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนถ้าใครชอบความ ทันสมัยนะครับส่วนความทันสมัยนะครับใช้งานกับ แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนได้นะครับก็ใช้เป็นรุ่น PA2 นี้ไปนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่หน้าตาทันสมัยนะครับรูปแบบใหม่นะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ตัวที่เป็น 260 นี้นะครับจะเป็น routing อิสระก็คือ routing ด้าน output นะครับช่อง 1 2 3 4 5 6 มันจะอิสระนะครับจะสลับช่องไหนเป็นเบสเป็นกลางเป็นแหลมก็ได้นะครับสลับได้หมดนะครับ แล้วก็ส่วนตัว PA2 นะ routing มันจะ fix ไว้นะครับก็คือแก้ไม่ได้นะครับ ก็คือแต่ ถามว่ามีวิธีไหมก็มีนะครับ ก็ทำได้นะครับแต่ต้องใช้วิธี ศรีธนญชัยนะครับใช้วิธีศรีธนญชัยนะครับส่วนตัว dbx 260 นะครับ routing อิสระ 1 2 3 4 5 6 เอาช่องไหนเป็นเบสก็ได้นะครับสมมุติว่า เราใช้ ช่อง 12 นี้นะครับ ช่อง 12 นี้เป็นเบสนะครับปีนี้ใช้ช่อง 12 เป็นเบสนะครับแล้วก็ เกิดภาค op amp มันเสื่อมนะครับมันเบาลงนะครับแล้วก็สลับเบสมาเป็น 3 4 ก็ได้นะครับ พอใช้ไปสักพักนะครับช่อง 3 4 มันเบสมันเบาอีกนะครับแล้วก็สลับนะครับ op amp มา ไม่ได้สลับ op amp นะสลับ routing มานะครับมาตั้งช่อง 5 6 ให้มันเป็นเบสแทนนี้ก็ใช้สลับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถามว่ามันเสื่อมไหมนะครับมันก็ต้องเสื่อมธรรมดานะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็น ของแท้นะครับของเทียบหรือของเลียนแบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีอายุการใช้งานของมันนะครับคล้ายๆกับยางรถยนต์นะครับมันจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับต่อให้ไม่ใช้มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเสื่อมเร็วเสื่อมช้านะครับก็ อยู่ที่ ภาคอุปกรณ์นะครับการประกอบแล้วก็การเลือกเกรดวัสดุที่เอามาใช้ประกอบในตัวเครื่องนะครับ ต้องดูภาคฮาร์ดแวร์โดยรวมนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ ดูได้แค่สังเกตได้แค่คร่าวๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับจบทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอะไรพวกนี้ผมซ่อมได้นะครับซ่อม ปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทำได้หมดนะครับในส่วนของเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับผมก็จะชำนาญทางนั้นมากกว่านะครับ ในส่วนทางนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่เป็นช่างนะครับหรือเป็นผู้ที่ชำนาญการทางด้านนี้นะครับก็ให้ได้ดูกันนะครับ ตัวเครื่องนี้น่าจะเป็นปี 2023 นะครับ เพราะว่านะครับปีนี้ก็ 2024 25 ปีนี้เพิ่งจะเริ่มเข้าปี 25 นะครับ เครื่องนี้ก็อายุประมาณ 1 ปีนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่ที่แกะกล่อง แล้วก็ผมแกะออกมาจากลังนะครับ อันนี้คือกล่องของมัน แล้วก็ออกมาจากลังอีกทีหนึ่งนะครับ มันมีลังของมันอยู่นะครับผมไปแกะออกมาจากลังของ dealer นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง ที่ ผมไม่รู้ว่ามาแบบไหนนะครับ เพราะว่าเขาได้มาก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ ทางด้านคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นอีกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราได้มาก็ได้มาไม่แพงนะครับ เราต้องขยับตาม dealer นะครับ dealer นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคาได้สักทีเดียวนะครับเพราะก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ผลิต ผู้ผลิตเขาบอกว่าเขาใส่วัสดุมาดีกว่าเดิมทำมา ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ dealer ผมก็ขอต่อราคาเขาแล้วนะครับ ก็คุยกัน จบที่ราคาที่ผมได้มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ลองเบิกมานะครับเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่ยังชื่นชอบรุ่นนี้อยู่นะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ หลายหลายคนนะครับ ต้องผ่านหูผ่านตาผ่านอะไรมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอการตั้งค่าตั้งอะไรไปเรียบร้อยนะครับ หลายคนก็เคยใช้นะ ใช้ที่แบบ ของแท้ของเทียบ ของล่าของคุณภาพต่ำหลายคนก็จะเคยใช้นะครับ แล้วก็จะเคยโทรมาถามผมเรื่องปัญหาโน่นนี่นั่น มีปัญหาสารพัดหลายอย่างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เครื่องของร้านผมนะ แต่ว่าเครื่องของร้านผมก็ยังไม่ได้เคลมนะ ไม่ได้ว่าขี้คุยนะครับ ไม่ได้ว่าเอาดีเข้าตัวนะครับ ในส่วนของร้านอื่นผมก็ไม่ขอพาดพิงนะครับ ใครจะมาเล่าปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาได้แล้วก็ต้องแจ้งด้วยนะครับ ว่าท่านโทรมาจาก จังหวัดอะไรนะครับ เป็น FC จากจังหวัดไหนนะครับ โทรมาจากอำเภออะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นบอกชื่อบอกที่อยู่อะไรขนาดนั้นนะครับ บอกแค่ จังหวัดแล้วก็อำเภอนะครับ ผมก็จะได้ พอระบุตัวตนได้คร่าวๆนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ฝากเครื่องนี้ไว้พิจารณากับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นการเปิดเพลงอีกก็ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมไม่อยากให้คลิปนี้มันติดเหลืองนะครับ ไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์นะครับ หรือแบ่งรายได้นะ ผมก็ อยากจะทำคลิปให้แบบเรียวๆนะครับ แตกต่าง เพราะว่า โดยส่วนมากแล้วคลิปที่ผมตั้งค่าให้กับลูกค้า ผมจะเปิดเพลง เปิดเพลง เปิดเพลงตลอดนะครับ การรีวิวแบบนั้นมันก็จะดูเป็นการซ้ำไปซ้ำมานะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ มีเสียงพูดแล้วก็บรรยายนะครับ พร้อมให้กับสาระเก็บความรู้ถึงแม้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเพิ่มพูนความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ จากประสบการณ์ได้หลายอย่างได้หลายคนที่มาเล่าให้ผมฟังแล้วผมก็มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังเป็นเดือนมกราอยู่นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่10นะครับวันที่10มกรานะครับก็ยังถือว่าเป็นปีใหม่อยู่นะครับสวัสดีปีใหม่ปี2568ครับขอบคุณ FC ทางสปป.ลาวด้วยนะครับผมเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่อยู่ทางสปป.ลาวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กันเข้ามานะครับผมเห็นนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะผมนั่งดูหลังบ้านเกือบทุกคืนนะครับก็อาทิตย์หนึ่งผมจะเข้าอยู่ประมาณ3ครั้ง4ครั้งประมาณเนี้ย ก็วันเว้นวันหรืออาจจะ 2-3 วันเข้าทีนึงเงี้ยประมาณนี้ ผมเข้าดูนะครับว่าใครมากดติดตามนะครับเป็นคนพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะครับเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ FC ทางประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ทางประเทศกัมพูชาก็มีนิดนึงนะครับแต่ส่วนมากจะเป็น FC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับก็ดูแล้วก็เพิ่มพูนนะครับเพื่อจะได้พัฒนาระบบเครื่องเสียงของท่านไปนะครับใช้ระบบให้ถูกต้องนะครับเพื่อยืดอายุการ ใช้งานของเครื่องเสียงของเรานะครับเพราะว่าถ้ามันพังมาทีหนึ่งเนี่ยการซ่อมนี่มันใช้เวลานะครับใช้เวลาแล้วก็ยังต้องมาห่วงมาพะวงกับเรื่องขนส่งอีกนะครับถ้าแพ็คไม่ดีก็ขนส่งอาจจะทำสินค้าของเราเสียหายได้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ โอ้คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้มันกระชับดูนะครับไม่รู้ว่าจะกระชับได้ประมาณไหนอ่ะ คลิปนี้ก็พูดเยอะนิดนึงนะครับก็ใครที่ต้องการนะครับก็ สั่งเข้ามาได้นะครับแต่ผมจะตั้งค่าให้แค่5 preset นะครับในปี 2568 นี้ผมตั้งแค่5 preset นะครับ ลูกค้าก็แจ้งสเปคดอกลำโพงมานะครับดอกเบสใช้ดอกยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับดอกกลางยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับแล้วก็ ดอกแหลมใช้เป็นแบบไหนนะครับก็แจ้งเข้ามานะครับแล้วก็จะตั้งค่าให้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ